สวัสดีครับผม หนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วครับผม ก็เหมือนเคยนะครับผม คือรีวิวสินค้าจาก Lazada ครับผม รีวิวแบบบ้านๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลมันรีวิวได้นะครับผม ก็คราวนี้ก็ สั่งสินค้ามานะครับ เป็นพวก ที่ใช้ใน ช่วงฤดูโควิดอีกแล้วนะครับผม อือฮึ แกะมาดูหน่อยนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไร อือหือ อันนี้นะครับ กล่องหน้าตาอย่างนี้ เขาเขียนว่า Face Shield Protect Mask แกะหน้าตามันออกมาดูครับ อะไรกันเนี่ย มันอะไรเยอะแยะ เยอะแยะเต็มไปหมด อือ อือ เดี๋ยวนะครับ ผมต้องดูแล้วว่ามันประกอบยังไง สภาพทำไมมัน อือ สภาพเยินมากเลย นี่ผมต้องมาประกอบเองใช่ไหมเนี่ย ไอ้นี่ยังใสดีครับ แต่ไอ้หูนี่มันเหมือน แย่มาก โอเคครับ เดี๋ยวลองประกอบ ผมต้องดูภาพด้วย จมูกนะครับ ไอ้นี่วางจมูก ไอ้นี่ปาก ไอ้นี่คงจะสวมเข้าไปอย่างนี้ ผมหักหลายคะแนนแล้วเนี่ย มาลักษณะนี้ ประการแรกนะครับ ไม่ประกอบมาให้เรา เราต้องมาประกอบเองแบบ ถ้าพลาดมาก็แตกหักเสียของเลยนั่นกันเนี่ย น่ากลัวมาก น่ากลัวมากครับ คือหนึ่งมันบอบบางมากครับผม หนึ่งนี้ผมหักคะแนนวัตถุดิบแล้ว จริงๆมันมีรอย รอย ร่องรอย ขีดข่วนอะไรเยอะพอสมควรเลย ผมว่าไม่รู้ผ่านมือใครมาบ้างหรือเปล่า ไม่อยากจะโวยวายอะไรมากช่วงนี้ เพราะว่าผมส่งของคืน Lazada หลาย หลายอย่างมากที่มีปัญหาช่วงนี้ เดี๋ยวจะกลายเป็น กลายเป็นว่าผมสั่งของแต่ละอย่างนี่ผมคืน แต่มันก็มีเหตุต้องคืนจริง โอเคครับ ผมจะพยายามดูตามรูปนะครับ มีอะไรที่ต้องเสริมไหม ประมาณนี้ อือฮึ อ่านะครับ เดี๋ยวผมลองดู ผมว่านี่มันไม่เหมาะกับรูปหน้าคนเอเชียเลยมั้งเนี่ย หรือผมไม่ค่อยมีจมูก โอเค นะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะ ไอ้นี่มันอยู่ตรงไหนเอ่ย อือฮึโทษที แสดงว่าไม่ยังไม่สมบูรณ์ น่ากลัวมากครับ คือผมว่ามันบอบบางมาก บอบบางจริงบอบบางจน มันน่าจะพังได้ตลอดเวลา อันนี้คืออะไรเนี่ย ติดตรงนี้เหรอ ดูนะ ผมว่ามันบอบบางมาก ประกอบไปประกอบมาจะแตกดังโป๊ะไหมเนี่ย โอ้โห เอาจริงๆถึงตอนนี้ผมไม่แนะนำให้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 ซื้อกันมาแล้วนะเนี่ย น่ากลัวมาก เพราะแตกหักเขาคงไม่ชดเชยอะไรให้หรอก ประกอบก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผม อืมจะพังจะเสียของมาก เป็นของมันป่ะเนี่ย ครับผมก็เมื่อกี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นถ่ายอยู่ดีๆ กล้องก็ตัดไปหน้าตาเฉยนะครับผม จะว่าเมมเต็มก็คงไม่ใช่ แต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมารีวิวกันต่อ คือ พอดีช่วงเมื่อกี้ที่มัน ตัดไปผมก็เลยถือโอกาสต่อไอ้นี่เลย ซึ่ง ดูจริงๆภาพลักษณ์มันก็ดูสวยหรูนะครับ แต่ว่าผมว่ามัน ค่อนข้างผิดหวังนะครับผมกับวัสดุนะครับ นี่นี่เก้าสิบแปดบาท เก้าสิบแปดบาท โอเคครับ มันอาจจะป้องกันดวงตาให้ผม แต่ก็แค่นี้นะครับผม ไม่ได้กว้างพอนะครับผม ช่องนี้ละอองอะไรอาจจะกระเด็นเข้าได้ นะครับผม ปากอาจจะป้องกันละอองต่างๆได้ แต่ก็ไม่ได้ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม หรือว่าไวรัสที่จะที่ละอองมัน มันเล็กนะครับผมสัก ศูนย์จุดห้า ไมครอนได้มั้ง ก็อาจจะเข้าทางนี้ นะครับ ซึ่ง ผมดูแล้วมันก็ สมมติว่า แล้วคนคนใส่แว่นอย่างผมเนี่ยจะเห็นอะไรไหมก็โอเค คือพอมาดูภาพรวมแล้วนะครับ ก็คืออืม อ่ะว่ากันด้วยเรื่องของดีไซน์เลย ดีไซน์เนี่ย มันจะดูดีมากนะครับ ถ้ามันอยู่หน้าของได้อยู่บนหน้าของคน คอเคเซียนชาวยุโรปอะไรเงี้ยครับผม นะครับผมสัดส่วนนี้ไม่ใช่เอไซส์ชาวเอเชียเราเลย เพราะฉะนั้นมันมันไม่มันไม่ค่อยเหมาะกับชาวเอเชียเราเท่าไหร่ นะครับพูดถึงดีไซน์สองพูดถึงวัสดุโหกระหลัวมากครับผม เปราะบางมากนะครับผมถ้าเผลอทำตกนี่คือแตกเลย เก้าสิบ เก้าสิบห้าหรือเก้าสิบแปดบาทเนี่ยครับผมซึ่งผมว่าแพงเกินสำหรับวัสดุแบบแบบนี้นะครับผม การใช้งานก็อย่างที่เห็นนะครับไม่เต็มที่นะครับผมแล้วก็ ราคา ก็แพงเกินนะครับผม เพราะฉะนั้นเมื่อราคาแพงเกินเนี่ยคุ้มค่าไหมผมว่าก็ ก็ไม่คุ้มค่า ผมว่าไม่คุ้มสำหรับราคานี้ที่จะจะซื้อมาไอ้ไอ้อย่างนี้มานะครับผม เพราะฉะนั้นก็ ให้ผม รีวิวและให้ดาวไอ้ตัวนี้ผมก็ คงจะให้ได้ไม่เกินสองดาวนะครับ ผมเป็นหนูทดลองนะครับผม ลองสั่งให้ดูแล้วนะครับผมใครเห็นสินค้าแบบนี้ใน Lazada แล้วยังอยากจะซื้ออีกมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับผมเป็นสิทธิ์ของคุณจริงๆ อาจจะมีเงินทองเหลือเฟือนะครับผมสั่งมาทิ้งๆขว้างๆได้ นะครับผมแต่สำหรับผมผมผมคิดว่าเนี่ยไอ้ตัวนี้มัน ไม่คุ้มเอาซะเลย ผมให้ราคานะครับให้ผมตีราคาจากใจผมเองผมให้ไม่เกินยี่สิบบาท ผมให้ไม่เกินยี่สิบบาทจริงๆไอ้ตัวแบบเนี้ยนะครับผม ผมผมให้สิบห้าบาท ถ้าถ้าเป็นน้ำใจจริงๆว่าให้เออให้คนขายได้กำไรนะผมให้ยี่สิบบาท สรุปครับผมก็คือไอ้ตัวเนี้ยนะครับผม กระจอก <laughs> ไม่เหมาะครับผมไม่เหมาะจริงๆนะครับผมไม่เหมาะไม่คุ้มนะครับผมแต่ถ้าใครเงินเหลือเฟืออยากจะลองสั่งมาทิ้งๆว่างๆได้ครับลองได้ครับผม ไม่แนะนำให้ซื้อด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็คืออย่าไปถามร้านขนาดแนะนำให้ซื้อยังไม่แนะนำไม่แนะนำเลยนะครับผม เอามาให้ดูให้รู้เฉยๆว่ามีของแบบนี้ขายในจักรวาลแล้วก็ ผมยอมเป็นหนูลองเอามาทดลองให้คุณดูว่า ซื้อมาแล้วมันเป็นยังไงนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่สละเวลาดูคลิปนี้ครับโอกาสหน้าเดี๋ยวมีอะไรมาเดี๋ยวค่อยดู ผมจะเอามารีวิวให้ดูอีกที ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ